คนนะครับวันนี้เราจะมาเรียกว่ารีวิวนะครับต้นดอกกระเจียวนะครับ ทุกคนนะครับนี่ครับ ผลงานนะครับ วันนี้นะวันนี้เราเก็บได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับตัวนี้นะกินได้เลยนะมันกินดิบได้นะทุกคนตัวนี้คือดอกกระจรนะครับ ทุกคน ก็คือเป็นผลงานของ เรียกว่าฟาร์มของเรานะครับฟาร์มสำราญดีฟาร์มนะครับตัวนี้เราเป็นฟาร์มของเราเป็นออร์แกนิกแท้ 100% นะครับไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับแม้แต่เม็ดเดียวแม้แต่ เราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับเราใช้นะครับในเรื่องของ ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ปุ๋ยหลักๆก็คือปุ๋ยต้นทิพย์นะครับปุ๋ยต้นทิพย์ก็คือ เป็นปุ๋ยนะครับในแบรนด์ ในเครือข่ายของบริษัท Best Life Power Network นะครับเดี๋ยวเราจะมา พาทุกท่านมาชมนะครับ ต้นดอกกระเจียวนะครับของเรานะครับเราเก็บกินทุกวันนะครับนี่ครับนี่ครับ เราเพิ่งซื้อมาปลูกนะครับปีนี้นะ ประมาณต้นเดือนเมษายนนะถ้าจำไม่ผิด เขาจะขุดหน่อมาขายนะครับก็ ปีหน้านะครับเราก็จะมีเรียกว่าโครงการจะขยายพันธุ์นะครับให้เต็มนะครับโคกหนองนาของเรานะครับตอนนี้เรายังไม่ขายนะซึ่งมันอร่อยมากเลยทุกคนนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดู นะครับเราเก็บกินทุกวันนะ นี่ครับตัวที่เก็บกินไม่ได้เขาเรียกว่าเก็บไม่ทันเรา เห็นไหมเห็นกันเปล่านะครับนี่ครับมันก็จะแก่นะครับที่จริงมันก็กินได้นะตัวแก่ แต่ว่ามันเหนียวมันหยาบหน่อยเดี๋ยว จะมาเก็บให้ชิมให้ดูเดี๋ยวดูก่อน มันมี ยังลงเหลืออยู่หรือเปล่า ครับไม่แน่ใจนะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะเก็บหมดแล้ว แต่จะเห็นรู้สึกว่าจะจำได้ว่าจะเห็นพุ่งๆอยู่อันหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดู นะครับลักษณะ มันเป็นยังไง หมดแล้วนะพี่น้อง ผมก็จำไม่ได้ด้วยว่ามันอยู่ตรงต้นไหน นะครับ ก็ตัวนี้นะมันเป็นดอกกระเจียวนะครับ ซึ่งมันออกเขาเรียกว่าออกดอกตลอดเลย นะครับทุกต้น ไม่แน่ใจนะตัวนี้ผมเก็บมาตั้ง ไม่รู้กี่รุ่นแล้วนะนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคน เดี๋ยวให้ดู นะครับนี่ลักษณะดอกมันตัวนี้เล็กมากเลย เห็นไหม ตัวนี้นะ ความเล็กก็คือหนึ่งอ่ะปุ๋ยเราไม่พอนะครับเพราะว่าเราเพิ่งใส่ เรียกว่า เราหว่านปุ๋ยคอกแล้วก็หว่านปุ๋ยต้นทิพย์ไป นะครับประมาณคุหนึ่งนะครับ นี่ให้ดูดอกครับ เดี๋ยวจะกินให้ดูเลยกินดิบได้เลยนะทุกคน รสชาติมันก็ หวานๆนะ หวานๆแล้วก็ออกแบบยังไงอ่ะ หืนๆก็ไม่ทิ้งสไตล์ดอกกระเจียวนะครับ ก็จะกินแบบมันจะออกหืนๆนิดหนึ่งแต่กินได้นะทุกคน หวานมาก กรอบมากเลยมันกรอบมาก สามารถตัวนี้เอากินดิบได้เลยนะกินกับน้ำพริก หรือว่าจะผัดดอกกระเจียวผัดใส่ไข่มดแดงก็ได้นะตอนนี้กำลังมีโครงการอยู่ว่าจะเลี้ยงมดแดงนะครับเอาไข่นะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ไม่มีไข่มดแดงนะครับมาผัดดอกกระเจียวนะครับตัวนี้ก็คือเรา สโลแกนก็เรียกว่าสโลแกนสำราญดีฟาร์มของเราก็คือ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะครับอยากกินอะไรปลูกอันนั้นนะครับตัวนี้นะ เรียกว่า ไม่ต้องซื้อกินนะครับดอกกระเจียวนะครับตามท้องตลาดนะครับ7 ดอกมาครับ20 บาทนะครับแต่เป็นดอกใหญ่หน่อย นะครับแต่ว่าของเรามันเพิ่งเรียกว่า เพิ่งปลูกนะก็ขาดปุ๋ยนิดหนึ่งแล้วก็ขาดการดูแลนะครับเพราะว่าผมนะครับมีเรียกว่า ธุรกิจหลายตัวนะครับก็มีงานหลายอย่างนะครับที่ต้องทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินนะครับขนดินนะครับต้องการดินหินทรายนะครับก็ติดต่อมาผมได้นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยนะครับเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายในโซนของอำเภอปราสาทนะครับปุ๋ยต้นทิพย์ตรามุกมรกตนะครับ มีผลิตภัณฑ์ในหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย หรือว่าผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพอาทิเช่น กาแฟนะครับกาแฟชงดื่มนะครับแล้วก็สมุนไพร สำหรับผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดมดลูกนะครับอะไรเงี้ยดูแลสุขภาพของเรื่องผู้หญิงนะครับแล้วก็ วีทิปคอลลาเจนพัทนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับบำรุงผิวพรรณนะครับก็หลายตัวนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นห้องเช่านะครับ ซึ่งเป็นในเครือของส.สำราญดีนะครับทุกตัวนะครับเราก็มีรถเกี่ยวนะครับทีมงานของเรานะครับพร้อมให้บริการนะครับทั่วทุก พื้นที่นะครับตอนนี้ก็ มีหลายตัวที่ครอบครัวเรานะครับ กำลังที่เรียกว่าดูแลอยู่นะครับทำอยู่นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับพี่น้อง ซึ่ง ขุดได้ประมาณเดือนกว่าแล้วตอนนี้ก็ลงปลาไปหลายตัวละแต่ไปซื้อปลาตัวใหญ่มา ปลาดุกตัวใหญ่มา ตัวนี้ คือไม่มีความรู้ในเรื่อง ของพวกนี้นะแต่ว่าอยากทำนะครับก็เลย ไปลงปลาตัวใหญ่ปลาดุกตัวใหญ่เขาบอกว่ามันกินปลาตัวเล็กตอนนี้ก็เลยกำลังทำฟาร์มอนุบาลอยู่ ฝั่งนู้น นะครับ ก็รออยู่นะครับก็รออยู่ รอความให้มันเติบโตอยู่เอาเฮ้ยลืมปิดบลูทูธหรือเปล่าจะได้ยินไหมเนี่ย นะครับก็ตัวนี้ก็คือฟาร์มดอกกระเจียวของเรานะครับเล็กๆปีหน้าเราก็จะขยายกิจการเรียกว่าขยายกิจการขยายฟาร์มดอกกระเจียวนะครับให้เต็ม นะครับทุ่ง โคกหนองนาของเรานะครับให้จะเป็น เรียกว่าไง ไม่แพ้ชัยภูมิแล้วกันใช่ไหม จะให้มีดอกด้วยนะครับต้นดอกสวยๆนะครับทุกคน นี่ ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะนี่เห็นไหม เก็บเราจะเก็บไว้ให้เรียกว่าผู้ที่มาชมนะครับ ก็ได้ชมกันนะครับก็เนี่ยลาไปก่อนนะครับ ผมจะไปผัดดอกกระเจียวนะครับ ได้กบนะครับที่เลี้ยงไว้นะครับไปขโมยของแม่มานะครับ มาแล้วขโมยมาแล้ว2ตัวนะครับนู่นฟาร์มกบเห็นไหมกระจังสีเขียวๆนั่นคือฟาร์มกบของเรา ตัวมันโตแล้วแล้วก็มีฟาร์มลูกปลานะครับเราอนุบาลลูกปลาไว้ก่อนให้มันโต แล้วก็จะปล่อยลงสู่คลองสู่หนองของเรานะครับ ก็ตัวนี้ก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับส.สำราญดีนะครับเพจนะครับไปติดตามไปกดอะไรนะกดกระดิ่งเขาเรียกว่าอะไรกดกระดิ่งกด Subscribe ใช่ไหม แล้วก็ช่อง YouTube นะครับสำราญดี channel นะครับ ส่วนวันนี้นะก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมขอตัวไปทำกับข้าวกินก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับกับดอกกระเจียว หวานๆกรอบๆนะทุกคน กินได้หมดเลยนะไม่ต้องล้างเพราะว่า อันนี้ของเราปลอดภัย ไร้สารพิษ ทุกอย่างนะกินได้เลยมั่นใจนะดอกกระจรเหมือนกันไข่ปื้อเห็นไหมเนี่ยกินได้นะดอกกิน มันกินได้ทุกคนอร่อยมากเลย ก็ฝากไว้แล้วกันนะ ก็ ถ้าอยากซื้อนะ มาสอบถามได้นะ20 บาทถ้ากล้าซื้อนะเอาแถมให้หมดเลยนี่ น้อยหนาด้วย ตะลิงปิงด้วย โต๊ะโต๊ะ เป็นเขาเรียกว่า ผลิตภัณฑ์พืชผักออร์แกนิกทุกตัว นะครับ ไม่มีสารเคมีนะรับประกันได้ แก้วมังกรเราก็มีนะครับแต่แก้วมังกรไม่ขายเพราะผมชอบกินนะครับ ก็ฝากไปแล้วกัน ฝากด้วยนะครับฝากติดตามนะครับส.สำราญดีนะครับเพจของเรา สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวก่อน นะครับสวัสดีครับ